แนวรบทางเศรษฐกิจกำลังขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดระหว่างสหรัฐและรัสเซีย ส่งผลสะเทือนทั่วโลก ล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ลงนามประกาศให้รัสเซียจ่ายค่าลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญาทุกประเภทเป็นสกุลเงินรูเบิลแก่ชาติที่ไม่รับเป็นมิตร ฝ่ายสหรัฐและยุโรปเตรียมประกาศคว่ำบาตรต่อ ทั้งๆที่ทุกมาตรการที่ออกมาหงายเงิบอย่างไร้ความหมาย ยังดันทุรังจะคว่ำบาตรอีก ต่อไป นานาชาติคงจะเบื่อที่จะได้ยิน สหรัฐและสหภาพ EU คว่ำบาตรรายวันไม่จบไม่สิ้น แต่ประเทศสมาชิกในยุโรปก็ทำสวนทางกับคำสั่งเหมือนสหรัฐและเลขาธิการ EU ถมน้ำลายรดฟ้าใส่หน้าตัวเอง อย่างไรก็อย่างนั้น นอกจากนี้เตรียมการเดินหน้าออกเงินดิจิทัล หนุนการค้ากับพันธมิตรส่วนมาตรการคว่ำบาตรอย่างจริงจัง เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และเพจสาธารณะ World Maker โพสต์ข้อความคืบหน้าล่าสุด ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ลงนามในกฎหมายที่กำหนดให้ประเทศรัสเซียจ่ายค่าลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญาเป็นสกุลเงินรูเบิลแก่ชาติคู่อริ ซึ่งบอกเลยว่าบัดนี้แลกกันหนัก ใครไม่ยอมรับก็คงต้องถอนธุรกิจออกไปจากรัสเซีย และรัสเซียก็มีโอกาสเทคโอเวอร์มาเป็นของตัวเอง ซึ่งเขาประกาศชัดเจนว่ามาตรการนี้เป็นการตอบโต้คว่ำบาตรของชาติคู่อริ โดยการชำระค่าลิขสิทธิ์เป็นรูเบิลนั้น จะเกิดขึ้นภายใต้กลไกใหม่ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. ค่าลิขสิทธิ์ ค่าธรรมเนียม และการชำระเงินอื่นๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง จะถูกโอนไปยังบัญชีธนาคารพิเศษไทรโอของรัสเซีย ซึ่งเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาที่ต้องการเก็บค่าลิขสิทธิ์จากรัสเซีย ก็ต้องไปเปิดเงินบัญชีไทรโอกับธนาคารรัสเซียนั่นเอง 2. ทั้งนี้ไม่ว่าเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาจะยินยอมหรือไม่ แต่เงินดังกล่าวไม่สามารถถอนออกจากบัญชีได้ แต่สามารถนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นในรัสเซียเท่านั้น อย่างเช่น ใช้เงินส่วนนี้ชำระค่าภาษีในธุรกิจรัสเซีย 3. อย่างไรก็ตาม กฎหมายนี้ไม่ได้ใช้กับปริมาณธุรกรรมทางการเงินที่มีมูลค่าต่ำกว่า 1,520 ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นส่วนน้อยของรายย่อยๆ เพราะส่วนใหญ่ค่าลิขสิทธิ์นั้นเก็บกำแพงมหาศาล 4. รัสเซียย้ำว่ากฎหมายนี้ใช้กับประเทศคู่อริเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับประเทศอื่นๆแต่อย่างใด 5. ทั้งนี้มีการยกเว้นกฎหมายดังกล่าวนี้ให้แก่เจ้าของลิขสิทธิ์จากประเทศที่ไม่เป็นมิตรบางรายด้วย แต่ต้องอยู่ในกลุ่มยา อุปกรณ์ทางการแพทย์ การเกษตร ฮาร์ดแวร์อุตสาหกรรม และโทรคมนาคมที่สำคัญเท่านั้น ซึ่งทั้ง 5 ข้อที่กล่าวมานี้ลงนามไปเรียบร้อยแล้ว มีผลทันที เราคงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยว่าจะมีธุรกิจไหนถอนตัวออกจากรัสเซียอีกหรือไม่ บอกเลยว่าการประกาศเช่นนี้มีผลอย่างมาก เพราะหมายความว่าเจ้าของลิขสิทธิ์จากประเทศคู่อริ หลังจากนี้จะต้องได้รับเงินเป็นสกุลรูเบิลและยังถอนไม่ได้อีกด้วย ต้องเอาไปใช้ในรัสเซียต่อ ลดจากการค่าใช้จ่ายอื่นๆแทน แต่ในทางกลับกัน หากธุรกิจยอมถอนตัวออกไป ปูตินก็ต้องพร้อมหาคนมาเทคโอเวอร์หากอยากได้ธุรกิจนั้นมาเป็นของตัวเอง เฉพาะในรัสเซีย ดังนั้นประกาศเช่นนี้หมายความว่าทางพี่ปูตินน่าจะเตรียมเงินสดไว้ในมือพร้อมแล้ว ก็ต้องติดตามต่อไปว่าหลังคำสั่งนี้ออกมาจะส่งผลอย่างไรต่อเจ้าของลิขสิทธิ์และภาคธุรกิจทางตะวันตกที่เกี่ยวข้องกับรัสเซีย เรียกว่าตอนนี้รัสเซียเดินหน้าเต็มที่ในทุกมิติของแนวรบเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังฮือฮา คือรัสเซียกำลังพิจารณาอนุญาตให้ใช้สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีสำหรับการชำระเงินระหว่างประเทศ แต่ก็โน้มเอียงไปในแบบที่ธนาคารรัฐสนับสนุน รายงานโดยสำนักข่าวอินเตอร์เฟกอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่รัฐ อีวานเชอร์เบต หัวหน้าแผนกนโยบายการเงินของกระทรวงการคลังรัสเซียกล่าวว่า แนวคิดในการใช้สกุลเงินดิจิทัลในการทำธุรกรรม เพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศกำลังได้รับการพูดคุยอย่างแข็งขัน เจ้าหน้าที่รัสเซียกำลังหาแนวทางในการควบคุมตลาดคริปโตของประเทศ และการใช้สกุลเงินดิจิทัล โดยกระทรวงการคลังไม่เห็นด้วยกับการเรียกร้องของธนาคารกลางสำหรับการแบนแบบครอบคลุม ควรเปิดช่องทางบางส่วนให้มีมาตรการควบคุมสำนักพิมพ์เวโดมอสติรายงานว่ากระทรวงการคลังกำลังหารือเกี่ยวกับการเพิ่มเติมข้อเสนอล่าสุด ถึงการชำระเงินระหว่างประเทศ ให้กับร่างกฎหมายฉบับปรับปรุง เมื่อวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยอ้างจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเชอร์เบตคอฟ กล่าวว่า การอนุญาตให้สกุลเงินคริปโตเป็นวิธีการชำระเงินการค้าระหว่างประเทศ จะช่วยตอบโต้ผลกระทบของการคว่ำบาตรจากตะวันตก ซึ่งทำให้รัสเซียเข้าถึงกลไกการชำระเงินข้ามพรมแดนได้ ทดแทนแบบดั้งเดิมที่ถูกจำกัดโดยตะวันตก และนี่คืออีกขั้นตอนหนึ่งของการก้าวกระโดด ที่จะต้องถกเถียงกันอย่างหนัก ว่าจะควบคุมให้พอเหมาะได้อย่างไร ในเรื่องความมั่นคง เพียงแต่จะออกมาในรูปแบบไหนเท่านั้น เพราะเรื่องนี้ จีน อินเดีย คิกออฟไปก่อนแล้ว ได้ข่าวแว่วๆว่าสหรัฐก็จะเริ่มผลักดันในสภาด้วยเช่นกัน